ปาล์มจะบอกกับกกตว่าแบบนี้นะครับ กู ไม่เลิกเห่อครับ
เออ พวกกูไม่เลิกเห่อแน่นอน
ผมบอกเลย ยิ่งคุณมีความพยายามจะทำแบบนี้นะกูไม่เลิกเห่อครับ
อืม
กูเห่อเลยครับ
เห่อเต็มที่ด้วย
กูเห่อเลยอะไรก็ตามที่ว่าที่รัฐบาลใหม่จะทำหลังจากได้เสียงจากประชาชนแล้ว
อืม
กูจะยกยอปอปั้นอย่างยิ่ง
ใช่
กูจะสรรเสริญพวกเขา
กูจะเห่อมากขึ้นไปอีก
แล้วกูจะเห่อแล้วกูจะตามทุกกระแสที่ดีงามที่เขาทำ
อืม
อืม
เพราะกูเห่อไง
อืม
กูจะเห่อเขาในฐานะรายการ Daily Topic
ค่ะ
เราจะชวนคนเหล่านั้นมาอยู่ในรายการของเรา
ครับ
แล้วเราก็จะตัดคลิปสั้นเพื่ออะไรเพื่อเห่อเขาไง
อืม ใช่
ผมจะเห่อเขา มีอะไรเปล่าถ้าประเด็นคืออยากให้กูเลิกเห่อกูจะยิ่งเห่อฮะ
ครับ กูจัดนะกูจัดนะ
ปกติเนี่ยเราชื่นชมประชาธิปไตยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่หลังจากฝั่งประชาธิปไตยได้เป็นรัฐบาลเราก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์
ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าคุณจะไม่ให้เขาเป็นรัฐบาลหรือจะยืดไปเรื่อยๆกูจะเห่อครับ
อืม ครับ
กูจะเห่อไปเรื่อยๆครับและเดี๋ยวกูจะสร้าง MV ขึ้นมาเป็นพิธาบินทั่วประเทศ
อืม
ชอบอ่ะ
บิ
ครับ
นทั่วประเทศ
ครับพิธาแมน
พิธาแมน
ค่ะแมน
เออ
บินทั่วประเทศ
ครับอืม
เราจะทำคลิปหมอชลน่านสามารถกระโดดจากพื้นขึ้นไปยืนบนตึกได้
อยากเห็นตัวจริงของแม่ยอดหญิงเสียจังพี่ได้แต่มองน้องนางเห็นภาพน้องทางทีวี ดูสวยสุดซึ้งดุจดังวันหนึ่งเทพีชาวไร่ชาวนาอย่างพี่บุญคงไม่มีเสียแล้วกระมัง ฉันมองภาพถ่ายที่เธอลงในหนังสือแฟนๆจับไม้จับมือเพราะเจ้านั้นคือคนดัง ภาพยืนก็เก๋ดูแล้วช่างเท่เสียจังอีกทั้งภาพนอนภาพนั่งดูแล้วมันช่างหวาดเสียวเหลือเกินอยากไปอยู่ใกล้ๆกับเจ้าทีวีทุกช่องทำข่าวเคียงคู่กับสาวเพลินเพลิน คงมีสุขล้นแม่พี่ขัดสนจนเงินถ้าได้ควงแขนเป็นแฟนเดินคงสุขเหลือเกินนอเรา อยากเห็นตัวจริงของแม่ยอดหญิงเสียจังลุยทองล่องนอนกองฟางคงไม่มีทางหรอกสาว ไรวาสนาไม่มีปัญญาแล้วเราคงต้องถือเคียวเกี่ยวข้าวอยู่กับแม่เราเหมือนเดิม